ไปกดปุ่ม โดนปุ่มนี้เล่นนะครับหรือเด็กนะครับมาเล่นนะครับ กดในโหมดของ Child Lock ไว้นะครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput Channel นะครับก็มีเกร็ดสาระความรู้ดีๆนะครับมามอบให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามีนะครับระบบนะครับระบบหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้มาดูกันนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับบางคนอาจจะไม่เคยใช้งานเลยนะครับเป็นระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับของเด็กนะครับเวลานั่งด้านหลังนะครับชื่อว่าระบบ Child Lock นะครับ ระบบ Child Lock เนี่ยนะครับเป็นระบบที่ อยู่กับ รถยนต์เนี่ยนะครับ สี่ประตูขึ้นไปนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่ารถยนต์สองประตูเนี่ยมีรถที่เรานะครับจะนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวอย่างได้ดูกันนะครับเป็นรถ MG นะครับ ZS i-smart นะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับระบบนะครับ Child Lock ที่ว่านะครับจะอยู่ด้านประตูนะครับด้านหลังนะครับ ก็คือจะเป็นในในส่วนของตรงนี้นะครับสังเกตนะครับจะเป็นรูปเด็กอยู่นะครับแล้วก็จะมีลูกศรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะใช้งานระบบนี้นะครับก็คือให้เลื่อนนะครับปุ่มนะครับไปด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย แล้วทำการล็อกนะครับ ทำการล็อก ครับเข้าไปเราจะไม่สามารถที่จะเปิดประตูนะครับจากด้านในได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับถ้าเข้ามาด้านในแล้วนะครับ นะครับเมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ อลองเปิดดูนะครับว่าสามารถที่จะเปิดประตูได้ไหมนะครับ นะครับเปิดแล้วนะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะ เปิดได้นะครับเนื่องจากว่าเรา เปิดโหมด Child Lock ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนะครับ นะครับระบบนี้นะครับถ้าเราจะกลับเข้าสู่โหมดเดิมนะครับก็คือว่า สามารถที่จะเปิดจากด้านในได้นะครับให้เรา ปรับมาด้านด้านขวานะครับ ระบบนี้จะมีทั้งหมดสองประตูนะครับก็คือประตูหลังขวาและซ้ายนะครับ ครับและอีกหนึ่งอาการนะครับท่านผู้ชมนะครับบางคนอาจจะ ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไรนะครับเปิดจากข้างในไม่ได้นะครับอาจจะเผลอนะครับไปกดปุ่ม โดนปุ่มนี้เล่นนะครับหรือเด็กนะครับมากดเล่นนะครับ กดในโหมดของ Child Lock ไว้นะครับก็ ทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดจากข้างในได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดอาการที่ว่าเปิดประตูจากข้างในไม่ได้นะครับให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับหรือมาตรวจเช็คนะครับในส่วนของระบบ Child Lock นะครับอีกทีหนึ่งนะครับว่าเปิดค้างไว้หรือไม่นะครับถ้าเปิดค้างไว้นะครับให้เรานะครับปรับนะครับ ปิดระบบตัวนี้ซะนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับเปิดประตูจากด้านในได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะการทำงานจะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับในส่วนของระบบ Child Lock นะครับหวังว่านะครับคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับครับวันนี้ช่อง Teeraput Channel นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้านล่างนะครับให้กับช่อง Teeraput Channel นะครับเพื่อเอ่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับสวัสดีครับ